ตัวนี้คือ Infinix Hot 20 ของปี 2022 และนี่คือ Infinix Hot 30 ของปี 2023 เทียบกับรุ่นเดิม <laughs> และต้องบอกว่ากล่องนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทุกคนสำหรับกล่องนี้ทาง Infinix ส่งมาให้นักรีวิวว่าในกล่องมีอะไรบ้าง แต่ถ้าคนทั่วไปซื้อจะไม่ได้กล่องนี้ แต่มือถือมีวางจำหน่ายเหมือนเดิมสำหรับ Infinix Hot 30 ตัวนี้จะเป็นรุ่นอัปเกรดต่อจาก Infinix Hot 20 จุดที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี Helio G88 ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ แรม 8 กิก เพิ่มแรมเสริมได้อีก 8 กิก รวมเป็น 16 กิก และตัวนี้มี NFC ด้วยทุกคน จะบอกว่าสเปคนี้ราคาไม่เกิน 5,000 บาท ราคาดีไหมทุกคน เปิดกล่องออกมา ในกล่องก็จะมีหมวกนะครับ เป็นหมวกของ Infinix Free Fire Booyah Now หมวกนี้สวยนะครับดูชิ้นต่อไป จะเป็นสายคล้องคอคล้องมือถืออะไรประมาณนี้ สวยนะ ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเข็มจิ้มซิม แล้วดูข้างใน ข้างในก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ 3 แบบแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น gift code สำหรับแลกโค้ดในเกม Free Fire ตัวนี้คือ Hot 30 นะครับ แกะเลย กล่องสวยไหม นี่แค่กล่องนะครับ แค่กล่อง Infinix Hot 30 รุ่นนี้ collab กับ Free Fire เหมือนเดิมโหรุ่นที่แล้วนี่ว่าสวยแล้วนะ รุ่นนี้เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับสำหรับสีที่วางจำหน่ายก็จะมีอยู่ 3 สี สีดำ Racing Black สีขาว Sonic White แล้วก็สีเขียว Surfing Green ดูพร้อมกันเลยนะ นี่ กล่องมาสีเขียวสไตล์ Infinix เลยนะครับที่ด้านหลังกล่องก็จะมีสเปคบอกคร่าวๆ ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ต Helio G88 Octa Core Gaming Engine หน้าจอ 90 Hz 1080p ขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้ว ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ แบต 5,000 มิลลิแอมป์กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล สามารถอัพแรมเพิ่มได้สูงสุด 16 กิก Glass Feel Slim and Light Design บางแล้วก็เบา ถ้าใครจำสเปคของ Infinix Hot 20 ได้ รุ่นนี้ถือว่าอัปเกรดไปเยอะเหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในพร้อมกันเลยนะครับพรับนี่ชอบจังเลยสีเขียว เดี๋ยววางตัวเครื่องไว้ก่อน มีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Product Warranty ก็เป็นเงื่อนไขการรับประกัน มี User Manual ก็เกี่ยวกับการใช้งานเบื้องต้น นี่อ๋อ มาดูที่ตัวเคส เปิดออกมาเลยโหเคสสวยทุกคน นี่ เคสสวยนะ มีพิมพ์ลายแบบนี้ด้วยนะ Infinix Free Fire สายชาร์จก็จะเป็นแบบ Type C ข้างในสีส้ม ความยาวของสายก็จะอยู่ที่ 1 เมตร นี่คืออะแดปเตอร์ 33 วัตต์ของ Infinix ตัวนี้จะเป็นแบบหัวกลมอะแดปเตอร์จ่ายไฟอยู่ที่ 10 โวลต์ 3.3 แอมป์หรือ 33 วัตต์ แล้วก็จะมีในส่วนของเข็มจิ้มซิม หมดแล้วนะครับ ในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้ มาดูที่ตัวเครื่อง โอ้โห สวยไหมทุกคน เรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ที่ด้านขวาก็จะมีในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มสแกนนิ้วเป็นปุ่มปิดเปิดเครื่องไปในตัว ที่ด้านซ้ายก็จะมีถาดใส่ซิมสำหรับถาดใส่ซิมก็จะเป็นแบบ 3 สล็อต สามารถใส่เมมได้ความจุสูงสุด1 เทราไบต์หรือว่า 1,000 กิก แล้วก็ใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้ 2 ซิม รองรับ 4G ทั้ง 2 ซิม ที่ด้านบนของตัวเครื่องไม่มีอะไรนะครับ ที่ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีในส่วนของลำโพง ช่องเสียบสายชาร์จ Type C ช่องไมค์ ช่องแจ็คหูฟังขนาด 3.5 ที่ด้านหลังก็จะมีกล้องอยู่ 2 ตัว กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล มีเลนส์ AI ตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฟแฟลช ในส่วนของไฟแฟลชก็จะมีอยู่ 4 ดวง วางกล้องแบบนี้สวยเนาะ ในส่วนของกล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล มาทดสอบใส่เคสดู ใส่เคสแล้วดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เขาทำเคสมาสวยอ่ะ จนไม่กล้าใช้เลย โอ้เคสดีด้วยนะ นี่มีงุ้มนะครับ ปกป้องขอบ นี่มีงุ้มตรงมุมด้วย ไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับ Hot 30 ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาทดสอบลองเปิดเครื่องดูนะครับ Infinix Power by Android ตัวนี้ Android 13 ตัวใหม่ล่าสุด ปี 2023 ก็ต้องเป็น Android 13 กันแล้วนะครับ เปิดเครื่องมา โอ้โห สวยไหมทุกคน นี่ชิงเลยนะ เดี๋ยวมาดูที่ wallpaper กันก่อนเลยนะครับ นี่ โอ้โห อย่างเท่ เท่ไหม จอดูสว่างมาก ความสว่างของหน้าจอรุ่นนี้ 600 นิตเลยนะ ต้องบอกว่ามือถือทั่วไปที่ผมเจอ 450 ถือว่าเยอะในเรท 5,000 แล้วนะ ตัวนี้ 600 นิต สว่างมาก มีเสียงเรียกเข้า Booyah Booyah Day 2023 ทดสอบเลย มาดูเสียงแจ้งเตือน โอ้โห คนที่ชอบเกม Free Fire นี่น่าจะชอบเลยนะครับสำหรับ Wi-Fi ตัวนี้รองรับ 2 คลื่นนะครับ คลื่น 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz โอ้โห โอเคเลยอ่ะโดยรวมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมขอตัวไปทำการทดสอบก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่าการใช้งานเป็นอย่างไรบ้างสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเฮ้ยอย่างเท่อะ ดูดิ ว้าว <laughs> โอ้ขยับปากได้ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ